ตัวอะไรวะ เอาล่ะสวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกมเอ่อ Minecraft ภาคสองนะครับโอ้ <coughs> Minecraft ภาคสองว่ะ โอ้ยวันนี้อยู่ในเกมเอ่อ Mini World นะครับเกมเหลี่ยมๆเหมือน Minecraft นะครับแต่ว่า มันจะเล่นไม่เหมือนกันนะครับแต่วันนี้ผมก็จะมาเอาชีวิตรอด แบบยาวๆหลาย part เลยนะครับโอ้หมาหมาเหลี่ยม เกมมันต้องเริ่มจากตัดไม้ตลอดเลยใช่ไหมเนี่ย อ่าได้แล้วนะครับไม้แล้วไงต่อ เก็บใช่ไหม อะไรเนี่ย กินได้ไหมเฮ้ยกินได้เฉย อ๋อนี่เฮ้ยคราฟได้เลยไม่มีโต๊ะคราฟเลยเฮ้ยอะไรวะ ตาเรืองแสงเฮ้ยเฮ้ยแม่ง เฮ้ย เฮ้ย โอ้ชิต ตีกูชื่อหมาเหี้ยเนี่ยสัตว์ตีกูเหรออือหือ โอ้ย แม่งกระโดดใส่เลย อ้าวอ้าวตายตายอ่ะ ตายนะไอ้เหี้ยจะ ฮิวต้องใช้อันนี้เหรอ เกมไม่เหมือน Minecraft เลยวะ ตัวอะไรวะ อุ้ยชาร์จชาร์จฟันเจ็ดเค เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อี ตกใจหมด สร้างตัวครับไหนวะตัวครับ ทำไมมันเป็นสีแบบนี้วะ โอ้ยอะไรวะเนี่ย ไม่มี collision เกมมึงออกนอกอวกาศได้ด้วยเหรอเนี่ย คบเพลิงนี่ เตาหลอมว่ะเส้นใยบล็อกดินเหรอ โอ้โห ใบหูหยองนี่มันคืออะไรเนี่ย ชาร์จ เอาปล่อยพลังอืมปล่อยพลัง เอาได้เนื้อแทนนะ เอาจากมึงหรือเปล่า ฟันแม่ง เก็บหนังอ่อนนี่มัน แม่งจะมืดแล้วไอ้เหี้ย เส้นใยต้องขุดจากหญ้าเนี่ยเหรอ อ๋อนี่ไงเส้นใยขุดจากอันนี้ เกมนี้มันมีอะไรบ้างวะไม่รู้อะไรเลยเนี่ย ไม่มี creeper วะเกมเหี้ยเนี่ย ระเบิดอะ creeper ออแมน หรือว่าเราเอาอันนี้เป็นบ้านเลยได้ไหมเนี่ย บ้านโง่ๆเนี่ย วัด อ้าว กูโดนละ เอาไปตั้งแม่งได้อันนี้เฉยเฮ้ยนี่ไง ได้เลยเนี่ยแต่มันไม่ทำให้วะ ขุดไปทั้งอันเลยแล้วกัน นี่ใช่นกไก่ไหมเนี่ยฆ่าแม่ง เป็ดเหรอ ตัวอะไรวะ โอ้นักล่าไก่นี่มันไก่นี่หว่า คนป่า คนป่าซาดิส ตายเหี้ย บวกเลยด้วยไหมหุ้ย เฮ้ย skeleton skeleton คนป่าโยนหอกไอ้เหี้ยหลุมเต็มเลยเฮ้ยตัวเหี้ยวะ เฮ้ย ผีตาเดียว นี่เหี้ยเก่งนะไอ้สัตว์ ร่อนร่อนร่อนแม่งร่อนไอ้สัตว์ นี่เตาหลอมมึงเนี่ย ทำไมไม่เป็นไม่ใช่วัตถุดิบ อันนี้ไม่ใช่ ที่เผาอาหาร อะไรวะกูจะหิวมันตายแล้วเนี่ย มันใส่เนื้อได้ จุด เฮ้ย ไอสัตว์กูฉลาดจังวะ นี่ไงได้แล้วไอสัตว์ กิน อุ้ยนี่มีโล่แล้วเฮีย มันใส่ได้ไหมใส่อีกด้าน ไม่เหมือน Minecraft เหรออ่ะ โอ้ ไอ้เหี้ยติดสตันด้วยเหี้ยเนี่ยกูว่าฟันอันนี้ยังดีกว่าเลยเฮ้ยนี่ไงเส้นได้ เอามาจากพวกนี้เหรอ กู กูไม่กูไม่ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเหยียบไม่ได้ด้วยเกมแม่งบางทีก็ได้ กูไม่อีกแล้วไอ้สัตว์ งงกับระบบใช่ไหมเลย เส้นได้หรอ ไม่ใช่ อู้ตีโคตรแรงไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โห เลย เชี่ยตีอย่างแรง อะไรวะเนี่ย ไอ้สัตว์มึงจะตีกูใช่ไหม อะไรองศาเนี่ยเราหนาวได้ด้วยเหรอตอนเนี่ยเนี่ยใช่ไหมเนี่ยฝ้ายเนี่ย เสียงเคียนี่ กูโดนตีทีกูตายเลยเนี่ย ว้า เอ้ย ผีหลอกเหี้ย โอ้เหี้ยเนี่ย แร่อะไรเพชรเหรอกูเจอเพชรจริงไหมเนี่ย อะไรเนี่ย เพชร ผลึกพลังงาน มีเห็ดด้วยวะ ขี่ได้ไหมขี่ได้ไหม กูว่าถ้ากูตีกูมันน่าจะจิกกูตาย เนี่ยเต็มเลยนี่ไม่ใช่คง คงมันจะไม่ใช่เพชรหรอกมั้ง อะไรอ่ะ ไล่แปลกๆนะต้องไปเผาด้วย ผสมทองแดง เฮ้ยบ้านกูได้บ้านแล้วเหี้ย อะไรเนี่ย เมล็ดหน่อไม้วะ ก็บอกมันเหมือน Minecraft ไหมเนี่ย แบบกิน กินเต็มแล้วเลือดเพิ่ม เป็นไก่เสียงเป็นเป็ดอะไรวะ เกมแม่งเลยเอาอีกตัวหายเลยวะ ไม่นอนไม่ให้นอน กวางเหี้ย ขี่กวางหรือกวางขี่ ขี่ไม่ได้เหรอ เหี้ยเลยวะ เหี้ยเลยวะไอสัตว์ ว่าทำไมแม่งแหลกเพราะมึงใช่ไหม เสียงแม่งน่ากลัวจังวะ กูแหลกจังวะ กูไม่ไหวไอ้เหี้ย เฮ้ยป่าสีม่วงว่ะ เค กูกลัวเนี่ย โอ้โอ้ยเฮ้ยห้องอย่างโลก อันนั้นเป็นป่าพิศวงเหรอ ทำบ้านก่อนนิดนึง อุ้ยเต็มเลยเย็ดเช่ โคตรเยอะไอ้สัส เหมือนถ่านนะไอ้เหี้ย ถ่านสีฟ้า แหลกกว่าไมค์ครับอีกสัส นี่มันเชื้อเพลิงเหรอ ทองแดงทองแดงมีทองแดงด้วยวะ อ๋อพวกอ๋อหา อันนี้มันไม่ใช่ เหล็กเหรอ โอ้เป็นทองแดงจริงด้วยแล้วมันดีกว่าไหมอะ ตัวเหี้ยเนี่ย กูอยากสู้อะ มาดิ อืมอืม โอ้ยมันยิงหนังสติ๊กไอ้เหี้ยฟัน ฟันสิวะ ระยะแม่งอันนั้นจังวะ อืมกูต่อยเลย โอ้โอ้โอ้ไอ้เหี้ยใครตีกู กูจะตาย โอ้โอ้โอ้โคตรเยอะไอ้เหี้ยกูกลับบ้านก่อน หินมินติมันติ อ่า ฟันไม่ได้วะ โอ้โห ไอสัตว์สวนโคตรแรง โอ้โห ทำไมตันด้วย โอ้โห เห็ดว่ะ สวยอ่ะ กูเอาบ้านแบบนี้ได้ไหม โคตรสวยไอ้สัตว์ โอ้ยแม่ง โอ้เหี้ยโคตรแรง กูกดอันนี้ได้ไหมไอ้เหี้ย โกงเลยโกงเหี้ย ไม่ใช่แต่ใช้ดาวคืนชีพตัวเองเหี้ยโคตรเหี้ยเลยโอ้เกมแม่งตึงวะ กูรอดแล้วกูรอดแล้ว เอาฟันไม่ได้ปะ ไอ้ตัวเหี้ยเนี่ย อืมเหี้ย เกมมึงเกมมึงไอสัตว์เกมพังเกมพัง เชอรี่วะอ้าวเชอรี่กินแล้วอันนั้น กูได้มาจากไหนวะ What กูลอยได้เลยเหี้ย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยลิง ลิงกำลังเจ็บกูกำลังจะช่วยลิง เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย ช่วยกูก็ฟันมึง อุ้ยไอ้เหี้ยลิงมีดาบเหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยเกือบตาย ลิงแม่งมีดาบอ่ะ การวิวัฒนาการว่ะกูว่าเริ่มวิวัฒนาการแล้ว อะไรเนี่ย ตุ้ยกุยว่ะโคตรจีนเลยพวกผลไม้เพิ่มเลือดเหรอ ใช่แล้วพี่ใช่แล้วพี่ น่าเพิ่มเลือดอีกแล้วแล้วก็กลายเป็นอะไรไม่รู้ ขุดแล้วก็ได้เลเวลเนี่ยแล้วมันเยอะอย่างวะมันเยอะเกินไปแล้ว ไอ้สัตว์ แต่สีมันน่าขุดเกินนะกูหยุดไม่ได้ อะไรวะเฮ้ยแร่อะไรเนี่ย เพชรเหรอของเต็มอ่ะ ตัวอะไรวะ โอ้ ไม่เห็นเป็นไรเลย เมื่อกี้เชี่ยเลยวะโอ้ กูโดนดูดแล้วกู เมื่อกี้ขยับไม่ได้เลยอะ แล้วแล้วแล้วมันก็ระเบิด อะไรวะนี่เหรอ creeper สมคำล่ำลือวะเฮียอย่างแรงไอสัตว์ กลัวตกว่ะเฮีย นั่งได้ไหมเอ้ยนี่นี่โหมดนั่งยอง โอ้ต้องกดค้างด้วยบ้าเลย อากาศเก็บทุกอย่างไอสัตว์ ไอ้เหี้ย เสียวตกชิบหายแล้วก็นี่ถึงเวลาแล้ว ชาโคตรสวยสัตว์ บอกเลย ไอ้เหี้ยบล็อกจะหมดไอ้สัตว์ หามึงเอ้ย สามารถขว้างได้ว่ะ แล้วเก็บได้ ดาบหินขวานอันนี้ดาบหินขวานอันนี้ขวานหิน เออสักที เราต้องต่อทางลงด้วยใช่ไหม รู้แบบรู้แบบอ๋อนี่เหรอที่ โอ้ นี่เหรอ อุ้ย ดีว่ะดูแมปได้ ฝั่งนั้นจะเป็นอะไรไม่รู้นี่ไง กูจะไปตรงนี้ให้ได้ อ๋อมันจะเช้าโอ้ดวงจันทร์ ดวงจันทร์ไม่เหลี่ยมเหรอ อ่าฝนตกเหี้ยอะไร โอเคโคตรสวย สมกับเป็น Minecraft ภาคสองว่ะ จะลงยังไงเนี่ย ไอ้เหี้ยลงยังไงวะเหี้ยเลย โอ้มันมันจ้องจะกินกูไปไหนสัตว์โหด เฮ้ย เออมันตีกันเหรอ อุปกรณ์บันไดมึงรู้จักไหมเนี่ย นี่เหี้ยดูด้วยมึงดูด้วยสัตว์ บ้านกูเนี่ยบ้านกู นี่ อ๋อ อ่าใช้ไม่ได้ช่างมัน เอาเป็นบิวดูเฉย ไอ้ อืมอืมอืมเหี้ยเหี้ย นี่ดูด้วยบ้าน บ้านใครดูด้วยอ่ะ ทำไมมันดับ ไป ไอ้ฝนเหี้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยดับแล้วมันอันนั้นไม่ได้เหรอเหี้ยเหลี่ยมแล้วยังจะสมจริงอีกไอ้ตัวอะไรวะ ไอ้เหี้ยมีแต่ตัวแปลกไอ้สัส ขอปิด part แรกไปเพียงเท่านี้นะครับกับ มินิโวนะครับโอ้ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีไปละ